ก็เรียกอยู่ดีนะไอ้เต่า
เออคุยไม่รู้เรื่องเว้ย
ครับพี่สวัสดีครับ
เออสวัสดีน้อง คุยกับมันไม่รู้เรื่องสักคำ
มันพูดจามันอย่าไปคุยกับมันเลยพี่คุยกับผมดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้น้องไม่เห็นหน่วยก้านดีเว้ยเฮ้ยเนี่ยกองอำนวยการรับสมัครทหารพี่นะมารับสมัครทหารว่าแต่เองเถอะ สนใจอยากจะเป็นทหารไหมวะ
เมื่อก่อน ผมก็เคยคิดอยากจะเป็นทหารอยู่
อืม
และเพื่อนผมเนี่ย ก็บอกว่าจะสมัครทหารเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันผ่านไปหลายปีแล้วพี่พอดีว่า ชีวิตผมเนี่ยมันเจอแต่เรื่องร้ายๆก็เลยลืมเรื่องทหารไปเลย
อืม
ไหนๆวันนี้เนี่ยก็วนมาเจอทหารอีกครั้งหนึ่งถ้างั้นผมถามพี่เลยแล้วกัน ว่าการเป็นทหารเนี่ย มันยากไหมครับพี่
เฮ้ย ไอการเป็นทหารเนี่ยมันไม่ยากแล้วมันก็ไม่ง่ายเดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติย่อๆให้เองฟังแล้วกัน
ครับพี่
อ่ะประวัติของพี่เอง
วางไหม
หืม
วางใช่ไหมล่ะ
ว่างสิวะ
เออจะได้ไปกวาดศาลารอ
อะไรของมึงวะประวัติของกู
อะไรแล้ว
พี่จะเล่าให้ฟังสมัยก่อนเนี่ยนะพี่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดามันเองเลยเว้ยอยู่ตามบ้านนอกก็เดินเตะฝุ่นวันๆเนี่ยไม่มีอะไรทำหรอก ก็มันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยสายตาของพี่เนี่ยไปเจอกองอำนวยการรับสมัครทหาร
เล่าให้มันฟังทำไม
พี่เนี่ยไม่รู้ว่าจะทำอะไรแน่น้องพี่เดินตรงดิ่งเข้าไปเลยเองเชื่อไหมพี่เนี่ย ไปรับสมัครทหาร พอไปรับสมัครทหารนะเองเชื่อไหมเว้ยเฮ้ยโชคชะตามันเปลี่ยนนะวันนั้นจนวันนี้พี่กินตำแหน่งเป็นถึงแม
เอ้ยเฮ้ยเธอเธอบอกชื่ออื่นได้ไหมชื่อเธอไม่ปลอดภัยมันอันตรายอย่างแรง
่ พี่เนี่ย
ชื่อเธอสงวนไว้ก่อนได้ไหมอย่าบอกชื่อมันไปไม่งั้นนอนตายตะแหง ถ้ามันเดินเข้ามาคุยมาทักก็บอกไม่อยากรู้จักแล้วไล่มันไปไกลๆที่กูเคยเจอมันขังคอนกูเกือบลงไปนอนเลยต้องหนี
นั่นแหละ
กูวิ่งหนีทั่วอำเภอเพราะชื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม ศพหนึ่งก็มึงไงศพสองไม่ใช่ใครก็มีแต่กูเท่านั้น มึงเชื่อกูแค่คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวมึงเดียวเหนียวแน่นอนบอกชื่ออื่นไปก่อนไม่งั้นมึงตายแน่นอนมึงเชื่อกูได้เลยเดี๋ยวได้วิ่งหนีทั่วอำเภอ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยแม่ อย่าไปตอบให้มัน อะไรของมึงเนี่ยฮะ
กรีดจะเป็นคอนเสิร์ตไปซะแล้ว
เออ นี่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันมึงมาร้องพงร้องเพลงอะไร ฮะ
เขาคุยกันอยู่เนี่ยไอ้เต่า
แม่เจ้าภาพขอ
คุณย่าเขากลับไปแล้ว
เออ
เขาฝากลูกหลานเขาไว้
มึงก็ไปร้องฉากอื่นเด็กฉากนี้สำคัญอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
นั่งเฉยๆ ไม่ต้องร้อง อย่าไปฟังมาเลยน้อง
พี่เล่าต่อเลยผมผมกำลังสนุกเลยเนี่ยพี่
เออเออพี่เล่าให้ฟัง
ขัดอะไรไว้เต่าอยู่ชั่วโมงนี้
พี่ไปสมัครทหารใช่ไหม
ครับพี่
อ่าวันนั้นเป็นวันแรกเริ่มแรกในชีวิตการเป็นทหารของพี่พี่ก็ไปสมัครทหารไอ้น้องพี่ก็มันซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนไปซ้อมจากวันเป็นเดือนเดือนเลื่อนไปเป็นปีจากปีพี่กินตำแหน่งเป็นถึงแม
เอ้ยถ่ามชื่อมึง อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันจะหากว่ามันเจอมึง มันตามมาพบแล้วมึงคือศพที่หนึ่ง อาเสร็จจากฆ่ามึงมันถึงจะมาฆ่ากูตายสักตายแล้วรอดตายสักตายแล้วรอดหนีมาตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายฆ่าตายทั้งมึงทั้งกูตายฆ่าตายทั้งมึงทั้งกู แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็หลอดทั้งกูทั้งมึง
โอ้เดี๋ยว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 
ไปไปกรี๊ดให้มันมันก็ร้องใหญ่เลยนะ
ร้องไม่ว่ามีท่าเต้นด้วย ฮะไม่ใช่เรื่องของมึงไหมเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันเนี่ย
เออไอเต่าอะไรของมึงเนี่ย
แล้วมีงัดหน้างัดหลังมึงเป็นไง
นิ้วไม่ว่างชี้
มันใช่เรื่องไหมล่ะ ไอ้นี่อีกเดี๋ยวนี้พักนี้ขยันมึงนั่งเฉยๆเลย ไม่ต้องร้องด้วย
เอออย่าให้กูได้ยินนะไอเต่ามึง
เออ
พี่ เล่าต่อเลยพี่
แล้วพี่เล่าถึงไหนแล้วล่ะ
ถึงเนี่ยพี่บางซ้าย
กูหมดเพลงแล้วนะ
มึงก็ไม่ต้องร้อง พี่จะเล่าให้ฟังเลยเอาแบบรวบรัดเลยย่อๆเลยประวัติของพี่อ่ะ
ครับพี่จะได้จบไง
เออพี่นะไปสมัครทหารใช่ไหมมีอยู่วันหนึ่งไอ้น้อง กองทัพมันมาข้าศึกโจมตีแผ่นดินนะไอ้แม่ทัพคนเก่าเนี่ยไปศึกไม่ได้
ครับพี่
พี่เนี่ยขันอาสาเป็นแม่ทัพเลยไอ้น้องเองเชื่อไหมวันนั้นเนี่ยโชคดี
โชคดีสิศาลาว่างพอดีเนี่ย
โชคดีที่พี่ไปรับศึกแล้วพี่ได้รับชัยชนะกลับมาเว้ยน้อง
ครับ
พระองค์ท่านเห็นก็ถูกใจแต่งตั้งให้พี่กินตำแหน่งเป็นถึงออกหลวงราชจตุรงค์ลานเว้ยไอ้น้อง
โชคดี ไม่ตายแล้วนี่เพื่อนข้า แม่ทัพมนตรา ตัวข้าก็รอดเหมือนกัน
ยิ้มยิ้ม นะมันจากใจ
ที่กูเล่าเนี่ยเขาจะเข้าได้เข้าเข็มมึงก็ดึงออกไปร้องเพลง
เออ สามเพลงแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ไหนเขาไปเถอะมันก็โดนจอบโดนเสียมหรอก
เอาอะไรน้องพี่เล่าไปแล้วประวัติของพี่เออเหนื่อยแล้วว่ะ
สุดยอดพี่ ฟังประวัติพี่เนี่ย มันก็ รู้สึกอยากเป็นทหารนะพี่นะแต่ว่าผมบอกตามตรงเลย
เออแล้ว เออ
ที่ผมเข้ามาในเมืองเนี่ย ไม่ได้อยากเป็นทหารนะพี่
อ้าวไม่อยากเป็นทหารเร่งมาทำไมวะ
ผมมีปัญหา กับไอ้แม่ทัพในเมืองครับพี่
เอ็งมีปัญหากับแม่ทัพในเมือง
ใช่ครับพี่
เฮ้ยโชคดีของเอ็งละเอ็งมาเจอพี่เนี่ยพี่รู้จักมาแล้วไอ้แม่ทัพในเมืองมีใครบ้างเอ็งเล่ามาที่ปัญหาของเอ็งเดี๋ยวพี่ช่วยตามหา
ดีครับพี่
เออเล่ามา
ผมมีพี่สาว
เออ
พี่สาวผมได้เสียกับแม่ทัพในเมืองอยู่กินด้วยกันจนตั้งท้อง
อืม อืม
ไอ้แม่ทัพคนนั้นมาบอกกับพี่สาวผมว่ามันจะกลับมารับพี่สาวผม เข้าไปอยู่กินในเมืองกับมัน
อืม
แต่สุดท้าย มันก็หลอกให้พี่สาวผมรอครับพี่
เออ
รอจนคลอดลูกออกมา มันก็ยังไม่กลับมารับพี่สาวผมเลย
เฮ้ย นี่มันบอกให้รอแล้วมันไม่กลับมานี่มันเข้าข่ายหลอกลวงนะเนี่ย
ใช่ครับ
แหมไอ้ผู้ชายคนนี้มันชั่วจริงๆเว้ย
อย่าไปว่าแก
กูว่ามัน
อืม
รอจนคลอดลูกออกมายังไม่เห็นแม้แต่เงาหัว
เออ
สุดท้าย ชาวบ้านติฉินนินทาว่าพี่สาวผมเสียหาย
อืมอืม
จนพี่สาวผมน้อยเนื้อต่ำใจ เลยตัดสินใจ หนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เฮ้ย นี่มันถึงตายกันเลยเหรอวะแหมไอ้ผู้ชายคนนี้มันเลวจริงๆว่ะ
อย่าไปว่าแก
กูว่ามัน เล่าต่อสิวะไม่ไม่ขัดใจอีกมึงหยิบไม่ใช่ไหมกูกำลังขึ้นเลยเออ
เดี๋ยว หลังจากที่พี่ผมตาย
เอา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 
ไอ้แม่ทัพคนนั้น
เออ
มันกลับมาที่บ้านพอดี
อืม
พอมันรู้ว่าพี่ผมตายมันคิดจะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง
อืม
แต่แม่ผมไม่ยอม มันเลยบอกกับแม่ผมว่ามัน จะส่งเสียให้กับลูกของมันเดือนละสามพันบาท
อืม
แม่ผมเลยตอบตกลงมันไป แต่พอลับหลังมันลงบันได มันก็ส่งให้คน มาลักเด็ก
โอ้โห ไอคนรักเด็กนี่มันเฮี้ยจริงๆเลย
โอ้โห พอถึงกูแล้วเปลี่ยนเลย
ต่อที่ว่า กำลังร้อนเลยว่ะไอ้น้องเอ้ย
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน
อืม
แม่ผมได้รีบวิ่งตามมันไป
เออ
สุดท้ายนะ ไปถูกพวกเขามาทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ก่อนที่แม่จะสิ้นใจ ผมได้เจอกับแม่ แม่เลยได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผมได้รู้และสั่งเสียกับผมเอาไว้ครับพี่
เอ้ยน้องพอพอเอ็งเล่าเอ็งยิ่งเล่าพี่ยิ่งโกรธเว้ยเฮ้ยพี่ถามเองสักคำว่าถ้าเอ็งเจอไอ้ผู้ชายแบบนี้เอ็งจะทำไงกับมันวะ
ผมตั้งใจไว้ ถ้าผมเจอมันที่ไหน
เออ
ผมกลับมันชับเดียวให้ขาดสองท่อนเลยครับพี่
โอ้โหเอ็งเก็บความแค้นมาตั้งนานจะมาเจอมาฟันจับเดียวมันคุ้มเหรอวะถ้าเป็นพี่นะเว้ยน้องพี่เจอผู้ชายแบบนี้นะพี่จะจับมันมัดแขนมัดขาแล้วเอามีดเนี่ยแล่เนื้อเป็นพันๆชิ้นแล้วโยนเนื้อให้หมามันแดกไป เอ็งบอกมาสิว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันชื่ออะไรวะ
ถ้าไม่รู้พี่บอกผมด้วย
ไอ้ช่วยเต็มที่
มันมีชื่อว่า
อืม
ไอ้แม่ทัพมนตรา
ดุจจะถวายใจ ชโย
กูเหรอเนี่ย
อืม
ทำไมไม่ส่งซิกกูสักนิดเลย
อืมซิกมันน่าจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
ที่หลังมึงเอาไปไกลมึงเอามาให้กูทำไมเนี่ย
ไม่ไม่ได้แค่ไม่ข้างบอกไปไงแล้ว
เอาก็ไปไกลกูมึงจะมาทำไมที่นี่
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรเนี่ยเออปกติดีกว่า
เออ
พี่เป็นอะไรครับ ผมแค่สะกิดเอง
ไอ้เนาะ เออก็เอ็งหยิบมีดหยิบไม้มาเนาะ
เออเป็นไรวะ
เออเออเอานี่มึงก็จะจับได้เพราะมึงเนี่ย เออเดี๋ยวไอ้น้องเอ็งคุยกับพี่ไม่ต้อง วางมีดไปก่อนก็ได้ ไม่ได้ตกอกตกใจเออ
โทษทีครับ ผมถือจนชินแล้ว
ใจเย็นเย็นเย็นค่อยคุยกัน
คุยกันมาตั้งนาน
เออ
พี่ชื่ออะไรครับ
ฮะ ใช่
พี่ชื่อว่าอะไรครับพี่
ชื่อพี่เหรอ
ชื่ออะไรครับพี่
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอิมผมเลวัตครับ
ทำไปทำมาก็ต้องมาอยู่สอนอเดียวกับกูเลย
ไอ้หนู ให้อาอยู่ด้วยนะ
ได้เลยอ่า
ชื่อเลวัตไอ้น้องเออว่าแต่ ไอ้แม่ทัพอะไรนะที่เองพูดมาสักครู่นะ
แม่ทัพมนตรา
เอ้ยไอ้มนตรา
พี่รู้จักไหม
เฮ้ยแต่ก่อนพี่เคยเห็นหน้ามาแต่ไม่ค่อยบ่อยแล้วเว้ยได้ข่าวพักหลังนี่มันน่าจะลงใต้ไปแล้วนะ มันไปอยู่ใต้มั้ง ไอ้มนตราเนี่ย
มันคงโดนผู้หญิงยิงแหละพี่
รู้ดีมึง ไม่รู้ดีได้ไงเขาโดนผู้หญิงผู้หญิงจริงอะไรของมึง
อืมแล้วมันรู้มั่ว มึงไม่ต้องพูดนะ เอางี้เดี๋ยวพี่รู้ปุ๊บพี่ตามให้ไอ้มนตราน่าจะตามไม่ยากหรอกเดี๋ยวช่วยตาม
ครับพี่
เออว่าเอ็งเหอะเอ็งอยากเป็นทหารไหมล่ะ
ผมเป็นได้ไหมล่ะ
เอ้าเอ็งอยากเป็นมันก็เป็นได้สิวะ
ถ้าเป็นได้ผมก็เป็น
ผมว่าต้องลงชงลงชื่อก่อน เอ็งชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อสันติ
สันติราตรี อ้าวเอ็งก็ลงไปตอบมาที ตายไปแล้ว อาจารย์กูขอโทษ ไม่ตั้งใจ กูจะตายเพราะกูนี่แหละ
พี่
เฮ้ย
รู้จักชื่อแม่ผมด้วยเหรอ
อะไร ไม่รู้พี่จะไปรู้ได้ไงเล่า
อ้าว ผมได้ยินพี่พูดอะ
พูดอะไรวะ
รู้เหรอพี่
ไม่รู้
เอาดีๆเอาดีๆรู้ก็บอกว่ารู้
พี่จะไปรู้ได้ไงอ่ะ ก็อ๋อเมื่อสักครู่เนี้ยพี่ เห็นมันต่อต่อเหมือนกันพี่เอาเอาแล้วถูกไหมล่ะ
ถูก
เออ
อุ้ย
ตีลูกเดียวกันเลยล่ะ
พี่ไม่รู้จักหรอก เดี๋ยวช่วยตามหาว่าแต่ตอนนี้เองเป็นทหารแล้วไป เดินไปนำหน้าพี่ไปตัดเครื่องแบบเครื่องทรงให้เรียบร้อยไป
ผมจะรู้ได้ไงพี่ผมทหารใหม่
เออ
เออเว้ย
พี่ต้องนำผมไป
เออพี่ต้องนำนะพี่ก็ลืม
พี่นำไปเลย
เออเดี๋ยวพี่นำ
ไอ้เต่าคนที่สอง
เออ
ผมปิดท้ายไง
เออได้ได้พี่นำนะล่ะ เต่า เต่าเว้ย
ครับ
ปิดตูดเลวัดด้วย
ศพที่หนึ่ง แม่ทัพมนตรา ศพที่สองไอ้คนละเด็ก เตรียมตัวตายได้เลย